กินเมื่อไหร่วะมึงอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรา มาจับงูนะครับพอดีพ่อ ได้ เป็นหน่วยกู้ภัยแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ ดูครับประมาณสัก3 เมตรกว่าได้ครับ พี่เหลือมครับพี่เหลือมติดข่ายนะครับ อยู่ที่บางบานอยุธยาครับแหมหมานแต่เช้าครับหมานแต่เช้าครับ
แปด อะไรนะ แปด มีตัวเลขกับเขาด้วย
ครับก็ก่อนปีใหม่นะครับสามารถตีเป็นเลขได้ครับ บ้านเลขที่ที่นี่นะครับ ดูนะครับตอนนี้กำลังทำ กำลังจะ ตัดเอาตะข่ายออกนะครับติดอยู่ที่หัวครับ หัวใหญ่อยู่ครับ ที่ดีๆมีให้ไปไม่ไปนะครับชอบมุดใส่หาตะข่ายนะครับงูนี่ก็แปลก หัวใหญ่ครับหัวใหญ่มากครับ
เหมียวเหมียวเหมียว
ดูสิครับโอ้โหไอเหลือมครับใช่หรือเปล่าน่าจะใช่นะไอเหลือมครับ
กูกลัวแล้ว ตัวแมวโดนแดกแล้ว
ไม่รู้ว่ากลัวละ
โอ้โหนะครับออกมาแล้วครับ อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งปล่อยนะครับเตรียมก่อนนะครับ
เหมียวเหมียวนะเหมียวเหมียวเหมียว ไอเหมียวออกมา
เยี่ยมครับโอ้โหนี่แหละครับเช้านี้ครับที่อยุธยาครับใหญ่ไหมครับ
อุ้ยชิบหายแล้ว
ใช้ได้ไหมครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ โอ้โห
เบลเริ่มเลยครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวแมวมันเล่น
โอ้โห สุดยอดครับ ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมาครับ
ขี้เป็ดแท้ๆ
ขี้เป็ด <laughs> โอเคครับจบการรายงานครับ